นั่งใกล้พรานผลด้วย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
พี่นอนไกลวะนี่ พี่นอน
หลอกรถนอนเลย หลอกรถนอน ผมนอนในรถตลอด ไว้ใจ
มือ มือ
ไว้
อีสาน อีสานพอกะเทิน อีสาน อีสานพอกะเทิน ขอเชิญมาม่วนนำกัน อีสาน อีสานพอกะเทิน อีสาน อีสานพอกะเทิน ขอเชิญมาม่วนนำกัน
สวัสดีครับ น้าเก๋อีสานพอกะเทินครับ วันนี้พามาดูการใส่เบ็ดและบรรยากาศการใส่เบ็ดครับ อยู่แถวบ้านครับ แถวอำเภอหนองกี่ครับ มากับทีมงานสี่ห้าท่านครับ มากับใครเดี๋ยวไปดูกันครับ
ออกมาครึ่งทาง เขามาส่งของ หัวไฟมาส่งพอดี
ทิดนายครับ
สวัสดีครับ
ครับ ทิดนาย เดี๋ยวมือหนึ่งครับ
วันนี้เราเข้าหมายช้านิดนึง <laughs> เลยมาเจอต้องขยับมาหมายแคบครับผม ลองดูกันเนาะ
ครับผม
ว่าน่ามีลุ้นอยู่นะ ครับ ฟังจากคำบอกเล่าของชาวบ้านเจ้าของนาก็พอได้อยู่ครับ
ครับ ที่พักเราครับวันนี้ ได้กระท่อมคุณตาครับ ซึ่งรู้จักทิดนายเนาะ แล้วก็ได้ที่พักดีหน่อยวันนี้ ไปแล้ว ไปแล้ว เสื้อแดงน่ะไปแล้วครับ เตรียมตัวไปแล้ว พรานผลครับ
สวัสดีครับ
นานเลยไม่ได้เจอกันครับ
กำลังจะออกเลย
สบายดีไหมเนี่ย
ช่วงนี้ก็พักหลายวันแล้ว แรงกลับมาเต็มที่แล้ว ก่อนหน้านี้แม่ออกจนเขาเรียกว่ากรอบเลย
กรอบเลย
นี่พัก 3-4 วันครับผม ครับ วันนี้กะว่ามันลุยเต็มที่ แต่ทำไมหมายแคบไป
นี่แหละ อะไรเขาเรียกอะไรนะ ไอ้
บ่อเนี่ย
<laughs> กำลังนับเบ็ดอยู่ครับ ใส่กี่หลังครับวันนี้
70 ครับพี่
พรานไก่ครับ พรานไก่ 70 หลังครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพรานไก่ด้วยนะครับ
ใช่ไหม มันหมายจำ
หมายมันแคบเนาะวันนี้เนาะ
หมายกว้างๆ เดี๋ยวมา เดี๋ยวเพิ่มอีกครับ
เดี๋ยวไปดูก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยๆ เอาไปเติมก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
อีกหนึ่งคนครับ เตรียมของเรียบร้อยแล้ว หญิงครับ
สวัสดีค่ะ
หญิงแอด
ว่าจะเอาหมวกก็ไม่เอาดอก เอาหมวกดีกว่า
พรานไก่กลับมาครับ เหยื่อเขียดครับวันนี้ เตรียมตัวไปละ ไปทางเดียวกันกับผมแหละ ผมอยู่ทางซ้ายครับ พรานไก่ออกทางขวาเนาะ ผมไปทางนี้แหละ ออกทางซ้ายนี่ พรานไก่ออกขวานี่ ไปครับ เตรียมลงหมายกันเลย ไปแล้วครับ พรานแอดไปกับทิดนายครับ จะไปใส่ไกลหน่อย วันนี้หมายก็แคบหน่อยครับ พอดีหมายที่เรานัดกันไว้ พอดีมีพี่น้องโนนสุวรรณมาใส่เนาะ ห้าหกคน เราก็เลยย้ายหมายครับ วันนี้ก็มาหมายแคบหน่อย เหยื่อของเราวันนี้ครับ เหยื่อฮวกครับ เหยื่อฮวกครับ วันนี้ผมใช้เหยื่อฮวก วันนี้ผมก็มากับเบ็ดความยาว 120 ฉลามดำเบอร์ 16 ครับ ชุดเก่าชุดเดิมของผมครับ แล้วก็เหยื่อฮวกเนาะ วันนี้ผมเตรียมมาประมาณ 90 คันนะครับ แต่จะได้ใส่สักกี่คันเนาะ คิดว่าแต่หมายแคบๆ อย่างนี้น่าจะสัก 50-60 คันนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละเนาะ เพราะวันนี้หมายแคบมาก เหมือนที่ผมบอกเลยครับเนาะ มาใส่เบ็ดชนกันเนาะ ลุยกันเลยครับ หมาน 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 สรุปแล้วน้ำไม่ค่อยมีเลยครับ โอ้ย ตาย ผมใส่บิ้งนี่ มีน้ำ ได้ใส่ 10 กว่าคันครับ ใส่ 10 กว่าคัน พอเดินไปยังไม่สุดบิ้งเลย ถึงแค่ตรงนั้น น้ำหมดเหรอ ลงไปข้างต่ำไม่มีน้ำเลย ผมได้ใส่เบ็ดแต่แบบริมถนนเนี่ย ริมๆ หนึ่งนี่ ตรงนี้ 10 คัน แต่ผมจะข้ามไปนู่น ไปดูตรงนู้นมีน้ำไหม มาถึงที่พักแล้วครับ พานแอดก็ได้ใส่40คัน
ครับ
โอ้สัมภาษณ์หมดแล้วครับพานไก่ก็ประมาณนึก
มัน
20-30คัน
มีแต่ดินครับ
น้ำไม่มีนะน้ำมันมีช่วงไอ้
ไม่มีนะ เป็นมุมนา
มุมนาแล้วก็พอลงไปปุ๊บก็ไม่มีน้ำเลยผมก็ใส่อย่างนั้นแหละ มุมละ 5-6 คัน 5-6 คันอย่างนั้นแหละ
ว้ายมุมผมมุมหลังเดียวหลังเดียวเลย
ไม่แน่คืนนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ครับ กู้เบ็ดรอบดึก
ใช่ครับ
<laughs> อย่างว่าแหละพี่น้องเนาะ
ถ้ามันไม่คือเองอาจจะได้เก็บตอนกลางคืนเนี่ย
ครับ เรามาถึงชาโพดแล้วก็มีพี่น้องพวกเรามาใส่พี่น้องต่างบ้านต่างอำเภอนะมาใส่ 5-6 คนเนาะ หมายที่เรามาดูไว้ตั้งแต่กลางวันพอเราก็วิ่งหาหมายใหม่ พอมาเห็นปุ๊บสวยดีพอลงไปปุ๊บไม่มีน้ำ เราก็ต้องใส่เลยครับเพราะมันหนีไม่ได้แล้ว <laughs> ก็ไม่แน่ครับถ้าเกิดไม่คืออาจจะเก็บเบ็ดกลับรอบดึก ถ้าไม่ได้ปลาก็ดูบรรยากาศเนาะพี่น้องคลิปนี่ แต่ว่าเดี๋ยวจะ พยายามเบ็ดรอบแรก ถ้าคือก็ได้ทำเมนูกัน
ลงไปดิ่งนะ
ก่อไฟครับเตรียมหุงข้าว
โอ้
ไว้เลย
พอ
เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวเขาไปยามเบ็ดกัน
ขวดน้อยเที่ยวมาเลยบวกไปจะครึ่งขวดน่ะ โอ้ไม่ใช่สายจนสุดเหมืองโค้งเลย
ควันขโมงโฉงเชงเลยครับ ปิ้งแหนม ตอนนี้พานแอดก็กลับมาแล้ว พานผลบอกเสียงของพานแอดตีเนาะ
ไม่มีครับ
ตูมตามตูมตามแต่ไม่มีใช่ไหม
ฟังนั่นไม่มี
ผมมันตีในวิ่งนาไงแกหูฝาด
ครับ มาได้อยู่ฟัง
ไหนดูคนงานหน่อย
มาได้อยู่ฟังวิ่งนาแล้วมาได้อยู่ตรงนี้ใกล้ๆเต้นเองนี่ตัวหนึ่ง ตัวงามอยู่ ได้อยู่ในลำจักรลาดตัวหนึ่ง
โอ้ เอ๊ พี่น้องโอ้โห4ตัวสวยๆเลย ตัวใหญ่ 5-6 ขีดได้เลยนะ
งอน
ได้อยู่ลำจักรลาด
ตัวใหญ่นะ
ครับ กินเลยเนาะ
ปิ้งแหนมไปรอทีมงานเสร็จแล้วครับแหนมหมูไม่เท่า
ของหวาน
พันแอดรอดแล้ว <laughs> ของหวานเนี่ย
เสียงมาเดิน
ตอนนี้ก็
บวกลบ
2 ทุ่มกว่าแล้วครับเกือบ 2 ทุ่มครึ่งละไป เดี๋ยวเราไปยามเบ็ดรอบแรกกัน
ขายไปซื้อมาที่ช่วงนี้แหละ
มัน
900 กว่าบาทตอนนั้นโป
เดี๋ยวขี่ เดี๋ยวนั่งมอไซค์พ่วงไปกับทิศนายไปลงตรงนู้นแหละใกล้ๆตรงนี้
กับ
อ๋อพี่น้อง หลังนี่มีอาการครับ หลังนี่มีอาการ ดุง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 นี่เนี่ย น้องเห็นไหม เห็นหนวดแล้วครับเห็นหนวดแล้ว นี่ ลุยลาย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  ลุยลาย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 อุ้ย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  อุ้ยมาขึ้นโคกก่อน ขึ้นโคกก่อนขึ้นโคกก่อนพี่น้อง ขึ้นโคกก่อน มาจัดการอยู่บนโคกครับ ขออนุญาตเซฟตัวเองครับ ตัดคีบมันออกก่อน โอ้โอ้โอ้เพิ่งติดแต่ว่านี่ ดินดีแท้ หนึ่ง สอง อ่ะ เรียบร้อยครับ ถึงเวลาโชว์ตัว นี่พี่น้อง นี่ครับ แต้มแรกหมายนี่ ปลาดุกครับ แต้มที่สวย แมงป่องช้างครับ ชูหางสวยงามเลยเนาะ ปล่อยเขาไปครับ เราก็หากินของเขา เราก็หากินของเรา ถึงที่พักแล้วครับ ผมก็หมานปลาดุกตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียว
อีกหลังหนึ่งก็ติดปลาลาบเลยเนาะ ติดงู พรานผลก็กลับมาแล้วครับ ยังไม่ได้ยามกลับเลย
ครับ
เห็นว่าได้มาหนึ่งตัวเหมือนกันครับ
ยามเบ็ด
เล่นทุกเม็ดเลยนี่
พรานแอดกระทังกับเขาครับ มีวันนี้เอาผึ่งมาด้วยเนาะ ลาบผึ่งครับ
ครับ
โอ้โห มันตัวเป้งแท้
อร่อยอยู่นะ ชิมละ
นั่นดิ นั่นดิ เดี๋ยว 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 แล้วก็อันนี้ครับนี่
หมกครับ
หมกผึ่งครับ ตัวอ่อน เดี๋ยวค่อยมาดูตอนสุกครับ ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง
อร่อยเฉย
มันจะหล่อเหมือนคนทำไหม
สวยจ้ะ
นั่งใกล้พรานผลด้วย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
พี่นอนไกลปะนี่ พี่นอน
หลอกรถนอนเลย หลอกรถนอน ผมนอนในรถตลอด ไว้ใจ
มือ มือ
บ่ไว้ใจหมู่นี่ นอนในรถตลอดเลย ผมล็อกรถพร้อม
กลับมาแล้วครับ พรานไก่ พรานไก่กับหมานอยู่นะครับ ได้หลายหางอยู่
อ๋อ พรานไก่นำนี่นี่
พรานไก่นำ
เอากันกับผมเลย
น้าเดี่ยวก็มาแล้วครับ
แต่ผมไหนปรากฏ
ไหนเป็นไงเด้ง
มีแต่รอยยิ้มมาฝากครับ
มีแต่รอยยิ้มเนี่ย เงียบปิดเลยเนี่ย
ครับ ไปเจ้าของหมายเขาจะตีรอบสุดท้ายครับ รอบเก็บเบ็ด
ตียกห้านี่เจ้าของหมายเขาเนี่ย
ครับ ผู้ไม่ใช่เจ้าของหมาย คนพาเข้าหมาย
บรรยากาศที่พักเราครับ ก็มีบ้านคุณตาเนาะ ก็ให้พักได้ครับ บ้านคุณตาก็รู้จักน้าเดี่ยวนะครับ
ครับ
เลยก็
ตาแกใจดี
แกก็เข้าบ้านเนาะ ไปนอนบ้าน แกก็ให้พวกเราดูแลแทนแล้วกัน บ้านคุณตาก็ดูแลบ้านแทน
เจ้าบ้านกระท่อมกันเละหมด
ครับ บ้านกลางไพรครับ บ้านกลางทุ่งนาเนาะ
ตักข้าวให้ครับ
มาดูเมนูเราวันนี้ครับ
อิ่ม 3 วันนะพี่
หมกผึ่งครับ หนึ่งสอง ลาบผึ่ง ยำปลากระป๋องครับ แล้วก็ ปิ้งแหนมแม่เทา
แหนม แหนมย่าง
ไม่ใช่แหนมปิ้งเนี่ย
ไม่ใช่ครับแหนมย่าง
พูดผิดเองกันนะ
เอาแหนมเดินได้เลยเนี่ย
แหนมย่าง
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 เอากินทีเดียวจะได้อร่อยครับจะได้มีแรงยามเบ็ด เรียกว่าเป่าสะอาดเลยวันนี้
ก็สา
จะได้มีแรงไปหาบมา
โอ้ เอาไม่ต้องหาบรถใส่รถพ่วงเข็นมาลด
ได้เก็บลูกตาลใส่รถพ่วงมา ทำนมตาลมา
คือเจ้าถิ่นคือว่ากันเนาะ
จังหวะระดับว่าเจ้าถิ่นยังออกปากว่า
มีผักบุ้งตรงไหน
เราเอง
เอาอีกแล้วผักบุ้ง
เราเองต่างทีนี้จะรอดไหมเนี่ย
มากินข้าวพี่น้อง
รอดแล้วพานไก่จังหวะได้เครื่องไว้อยู่ครับ
ใสมากเลย
กินข้าวกินน้ำครับ
มกต่อมกผึ่ง
กินบ้านๆอร่อยดีครับ
หอมดี หอมใบตองไหม อร่อยอร่อย
ดีกว่าเราไปเลย
ดีกว่าไอ้นั่นดิดีกว่าลาบปลากายอีกดิ
หมายม้าอ้วน
ไอ้นั่นไม่ต้องส่งแข่งกับใครหรอก
กระเทียมโทนกระเทียมโทนดอง
กินข้าวอิ่มแล้วครับพี่น้อง ผมคงไม่ได้ไปยามเบ็ดหรอกครับ ผมมีอาการเวียนหัวเนาะ สงสัยเมาน้ำหอมครับ ตอนเข้าหมายรถมันโยก ที่นี่น้ำหอมผมห้อยอยู่หน้ารถเนาะ ฝามันหลวม น้ำหอมกลิ่นมันเลยออกมาเยอะเลยที่นี่ ผมก็เลยเมาเลยครับที่นี่ เมาน้ำหอมปกติผมก็แพ้น้ำหอมอยู่แล้วเนาะ โอ้สงสัยจะได้ พักผ่อนนอนเลยครับ เช็ดหน้าเช็ดตาก่อนพี่น้อง ปูที่นอนเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ เกือบ5 ทุ่มแล้วครับ นอนเร็วหน่อยนะวันนี้เพราะ มีอาการเวียนหัวนิดนึงครับ แพ้น้ำหอมครับ <laughs> เหมือนที่ผมเล่าให้ฟังแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมถ่ายดูนะครับว่าน้ำหอมเป็นแบบไหนอะไรยังไง สำหรับค่ำคืนนี้ ขอตัวพักผ่อนก่อนละกันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ไปลุยอีกสักรอบนะรอบเก็บเบ็ด ว่าจะหมานไหม สำหรับค่ำคืนนี้ ไปแล้วครับผมไม่ไหวแล้วเวียนหัว <laughs> สวัสดีตอนเช้าครับ นอนเต็มที่เลยผมเมื่อคืน บรรยากาศที่พักเมื่อคืนนี้ครับก็เป็นบ้านของคุณตา บ้านกลางไพรบ้านกลางสวนเนาะ ออกไปเก็บเบ็ดกันหมดแล้วครับเหลือผมกับพานแอด ก็เช้านี้ก็ ไม่กล้า รับประกันความหมานนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนไปใส่เหยื่อไว้กับกลับมาประมาณ3 ทุ่ม เหยื่อหมดแต่ว่าปันนี่
ไปดูของพานแอดด้วยครับจากดูความหมัน
<laughs> พานแอดก็ได้มาเยอะเลยครับพานผลก็ได้มาเยอะเลย
40 หลัง
พานไก่ก็ได้หลาย ทิศนาก็ได้มา3 แต้มมั้งเมื่อคืนนี่ ผมเลยเช้าดิ ชักจะเป็นยังไงเนาะ ไป เดินทางครับออกเดินทาง ไปเก็บเบ็ดกันเช้านี้ จะมีแต้มจะมีสักแต้มไหมเนี่ย <laughs> เอ้ย ครับ ถึงเบ็ดแล้วครับ เอาคันแรกมีการเลยพี่น้อง เอา มาถึงคันแรกมีอาการเลยครับผม <laughs> ปกติคันแรกผมนี่จะไม่ค่อยมีอาการนะครับเนาะ ใส่เป็นไงเนาะ เห็นแต่หลังครับเห็นแต่หลัง เห็นแต่หลังเห็นแต่หลัง คันเปียกหมดเลยเนาะ โอ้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  กินโคกก่อนเลย เอา พอได้หนาได้ตาเขาเด้งโอ้ย ยามรอบเดียวเนาะเมื่อคืนนี่ มาแล้วครับแต้มแรกเช้านี่ หลังจากเมื่อคืนนอนเวียนหัวเนาะ นี่ครับแต้มแรกเช้านี้ครับผม เอาพี่น้อง คันนี้มีอาการครับ นี่ อยู่ไหมเนาะนี่ โอ้อยู่ครับอยู่ นี่รูปลับอยู่ โอ้ เห็นหัวแวบๆครับ ข้างหน้ามีเสียงดิ้นครับเดี๋ยวเดินดูข้างหน้าก่อน ข้างหน้ามีเสียงดิ้นครับ นั่นโยบอยู่เลย นั่นพี่น้องนี่ นี่ ของคันเลยนี่ โยบ อุ้ย อุ้ย อุ้ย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 โอ้โหโอ้โห เอา นี่สองคันเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมเอาไอ้คันนี้ก่อน ดูครับ โอ้ เอา เอาเอาเอา เอาเอา เอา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  ขอกินลึกด้วยเอาขึ้นก่อน เดี๋ยวไปดูตัวนั้น กินลึกอยู่กินลึกอยู่ เอาหมานรอบเช้าพี่น้องเอ้ย นี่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  คันนี้ก็ดึงอยู่นี่ นี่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  ยวบยวบอยู่นี่ โอ้คันนี้ พันเยอะเลยครับนี่ เราขออนุญาตคันนี้ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับเพราะว่าพันเยอะ ใส่สวยเลยครับใส่สวยเลย นี่พี่น้องนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยาวขาดลาดเลย เป็นจังไดพี่น้อง เป็นจังไดพี่น้องสองแต้มติดเลยเป็นจังได สองแต้มติดเลย โอ้ถือว่าสวยเลยครับนี่ สองตัวนี่ ตัวนี้ตัวใหญ่ประมาณ5 ขีดได้ครับนี่ ตัวน้อยก็ประมาณ 2-3 ขีดได้ งามๆครับสองแต้มเก็บเลยครับผมเก็บเลย โอ้พี่น้อง เดินมาเจอมุมนี้สวยๆครับ เก็บภาพมาฝากกันครับ มีต้นไม้เป็นฉากหน้า มีพระอาทิตย์เป็นฉากหลัง มีนกน้อย คอยบินไปบินมา ร่วมฉาก ร่วมแจกความสดใส บรรยากาศเช้านี้ครับสวยๆครับ โอ้พี่น้องคันนี้ คือมันเสียดายแท้ ดู รอยดินจนป่าเขาโอ้โห มุนหมดครับ ป่าเขามุนหมดเลยแต่ไม่อยู่ครับนี่เบ็ดผมโอ้ เสียดายเสียดาย หลังนี้มีแต้มมีตัวครับ นิ่งๆผมนึกว่าไม่ติดนี่ นั่นนั่น นั่น นั่นนั่น ปลาเข็งตัวสวยเลยครับเอาขึ้นครับ อีกหนึ่งแต้มที่สวยครับ คุณเข็งคุณเข็ง ค่อยๆจับครับนั่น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  นี่ครับนี่อันตรายของมันนี่นี่เห็นไหมนี่ มันแผ่ออกมานี่โอ้โหนี่ โดนเข้าไปนี่โอ้โห ทีแรกก็ไม่เจ็บหรอกครับ พอโดนน้ำพอเปียกน้ำเปียกอะไรเมื่อโอ้โหมาดูตอนมันยุ่ยแล้วโอ้โหเป็นรอยไปเต็มเลย อันตรายนะครับเนี่ย แผ่นหลังมัน ห้อง พานไก่พานไก่ จับสองพานไก่เลยครับ หมานใส่สวยเลยครับเนี่ย พานไก่ก็ใส่ในคลองนะครับเนาะ ผมก็ใส่บิ่งนาลงมาจากคลอง นี่บิ่งนาที่ผมใส่ครับนี่ ลงมาจากแถวๆนี้แหละ แต่พานไก่ใส่อยู่ข้างหลังครับมันเป็นคลอง เตรียมถุงอาญะหรอวะนั่นนะ ยิ้มหวานยิ้มหวานอีกยิ้มหวาน
ถ่ายเขาดีนี่นะ
<laughs> นี่มีแต้มมีตัวนะครับ อุ้ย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  ปลาหมอใหญ่ครับนี่ ดูกันชัดๆเลยปลาหมอใหญ่ ปลาหมอ จ๊ะเอ๋แอบงงในดงหญ้านะครับนี่ครับ ปลาหมอ อีกหนึ่งแต้มครับ เบ็ดผมก็หมดแล้วพี่น้อง เรียบร้อยละ เช้านี้ก็มี5แต้มเนาะ เมื่อคืนก็แต้มหนึ่ง ยามรอบเดียว รอบสองเรียบร้อย เมาน้ำหอมเนาะ <laughs> เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่พักกัน ไปเตรียมเก็บของเก็บของแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านกันครับ แล้วก็ไปดูผลงาน ของแต่ละท่านเนาะ ว่าหมานน้อยหมานมากขนาดไหน ไปเก็บของกันครับ ขาตัวนี้เบ็ด
ขาดเลยเหลียวรู้เด็ดขาด
ชะโดบ่มีนะ
ใหญ่มาช่วยนะนี่ เหยื่อกินเหยื่อเขียดนี่พี่
เหยื่อเขียดครับ
เหยื่อเขียด ผลงานถือว่าเครื่องดีเนาะ นี่แหละครับ กระบี่มือหนึ่งของเราใส่เบ็ดด้วยมือเดียว
รอบเช้าได้4แต้มได้ตุยมาแต้มหนึ่ง
จะใส่จากหลังนี่นะ
เบ็ด เหลือ70หลัง เบ็ดร้อยเลยตัวเวลาปลาไหลกินนะผมปลดไม่ได้ผมก็ตัดเลย ครับไว้ปลูกใหม่เบ็ด
ครับเดี๋ยวก่อนจะจากกันเรามาดูผลงานกันเนาะ ผ่านผลครับ
เริ่มจากน้อยไปมากหรือเปล่า เริ่มจากน้อยไปมากใช่ไหม
ผ่านผลในหัวค่ำโอ้โหคือฮาเลยครับ
นี่กินตามตูดพี่เก๋เอ้ยเอาเลยเด้อมาดิเนี่ยกินตามตูดเนี่ย
ตัวใหญ่นะครับนี่ปลากดนี่ตัวใหญ่นะ
อย่างคือน่ะทำท่านะกินตามตูด
ปลากดสองตัวนี้ต้มนี่หม้อได้หม้อหนึ่งเนี่ยนี่
ครับเดี๋ยวเวลาอยู่
แล้วเวลาเลย ออกตัวเกียร์หนึ่งครับ พอจะเข่าเส้นชัยเข่าเส้นชัยเกียร์ห้าเนาะ
ลูกสูบติด
ลูกสูบติด กระบี่มือหนึ่งครับทิศนายโอ้โหมาอีกแล้วครับ เกือบโลนะเนี่ย 7-8 ขีดได้ครับตัวใหญ่
นี่เขาชนะได้วันนี้
ใช่ใช่พี่นายโอ้โห แน่นอนเลยเนาะโอ้ไม่ใช่พี่นายนี่ฝรั่ง
ฮัลโหล ที่นายกลับไปแล้วครับที่นายกลับไปแล้ว
คนนี้นะครับ
แอดครับโอ้โห
ผมเงือดคนนี้
ได้10 กว่าตัว10 กว่า
3 โลได้
ก็ใส่เบ็ดนิดเดียวเลยนะ
ปลานิลนี่กินเหยื่อเขียดเนี่ย
บัวครับกระตุกปากครับ ประเภทหย่อนไปรอบปากกระตุกดึงขึ้นเลย
คุณชัยวิชามานอีกแล้ว
แล้วก็ปลาไหลตัวนึงแล้วกระตุกเหมือนกันปลาไหลกันตัวนั้น
ปลาไหลกระตุก
ครับกระตุกเอามันไม่กินเหยื่อเนาะ
ผมว่าคุณไม่ต้องใส่เบ็ดหรอกเพราะว่าผมไปหาเดินกระตุกเอาดีกว่า
ถือเบ็ดคันหนึ่งตามคันนาเลย
กระตุกครับ
ทำคลิปให้พี่น้องดูอยู่ดึง
ที่นี่ชั่วโมงเขาจะขายได้ที่นี่
เนาะ
ชะมวกเขาขายไม่ได้นะ เอาเบ็ดกระตุกเอาเนี่ย
ไอ้ปลาไหลนะผมถ่ายไว้อยู่ แต่ไอ้ปลานิลผมไม่ได้ถ่ายไว้
ครับผม ดูได้ที่ช่องพรานแอ๊ดนะครับ วันหยุดหาอยู่หากินนะครับ
ครับ
วิชาการเอาปลานิลกับเอาปลาไหลเนี่ยเอายังไงนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ช่องพรานแอ๊ดนะครับ วันหยุดหาอยู่หากินนะครับ
ชะมวกเขาจะขายไม่ออก
นี่พรานไก่ครับ อันนี้ก็ออกตัวเกียร์หนึ่งเหมือนกันครับเนี่ย แต่ว่าโอ้โห เยอะเยอะมากเลยครับเนี่ย มันถ่ายได้ไม่ชัดเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวผมจะตะแคงไปให้เด้อ
ก็ที่ออกเลยก็ได้มั้ง
โอ้ย สงสารเกาะล่างมือเหรอ
โอ้คืออยู่
ครับ เกือบ 3 โลได้อยู่ครับ
กระชังมั้ง
ไก่ กระชังใช่ไหม โอ้ย ถ้ากระชังนี่ 5 โลอยู่ ไก่นี่ของผมครับ พอได้ต้มเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ต้มครับ ห้าหกตัว ก็มีไส้ นับแล้วเนาะ คุณเข็งผมเนี่ย คุณเข็ง
เข็งไม่ใช่ขิงใช่ไหม คุณเข็งใช่ไหม ไม่ใช่ขิงใช่ไหม
ตัวกินเหยื่อ
ปลาหมอปลาเด้
วันนั้นพรานไก่ชนะแชมป์บรรยากาศย้อนปลาหมอเลย ได้เป็น 10 เลย
ใช่ ใครได้
พรานไก่ไปนั่งรองแล้ว ได้ปลาหมอเป็น 10 เนาะ จะได้ขาดลอยเลยเนาะ
ครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณคุณลุงนะครับ เจ้าของบ้านนะครับ ที่ให้พวกเราได้พักพิง พึ่งพาอาศัยนะครับ นอนค่ำคืนนี้ นอนเมื่อคืนนี้ แล้วก็ขอขอบคุณทีมงานนะครับ เริ่มจากพรานแอ๊ดเลยนะครับ วันหยุดหาอยู่หากินนะครับ
ครับ
ที่มาร่วมแจกความสดใสนะครับ ขอบคุณทิดนายนะครับ เดี่ยวมือหนึ่งนะครับ
ใช่
งัดไซโลมาโชว์เราอีกแล้ว งัดไซโลมาโชว์อีกแล้ว
เพื่อน
ขอขอบคุณพรานผลนะครับ
พี่น้องครับ แก้มือไฟต์หน้าอีกแล้ว หลายไฟต์แล้วเดี๋ยวนี้
ขอบคุณพรานไก่นะครับ
ติดหนี้ไว้ก่อน
คืนนอน
ติดไว้หลายบาทแล้ว
ตุ๊กแกเก็บ
ฝันเห็นเบอร์ด้วย
เบอร์ไหน
4 24 เด้อ
แม่
เอานี่ไม่ใช่ดิ
โอ้ย
26 หรือ 24 ออกเลย
ทั้ง 24 26 เลยครับ
นี่ ฝันช้าโพด
ครับ สำหรับคลิปนี้น้าเก๋อีสานพอกะเทิน ก็ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้น้าเก๋อีสานพอกะเทินและทีมงานด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เจอกันคลิปหน้าครับ
ครับผมตัวนี้
นี่ครับ พี่น้อง สิ่งที่ทำให้ผมเมารถเมื่อคืนนี่ พอตกหลุมปั๊บก็โยกไปโยกมาเนาะ ฝามันก็เปิด ทีนี้มันกลิ่นมันก็ออกมาแรงมาก แบบกลิ่นมันเยอะมาก ผมก็เลยเมารถเลย ผมแพ้น้ำหอมด้วย แต่ถ้าปกติก็ไม่เป็นไรครับ ถ้ามันออกมานิดเดียวเนี่ยผมก็พอรับได้ครับ ถ้าออกมาหลายเนี่ยโอ้โหไม่ไหวครับ นี่แหละครับ สาเหตุที่ทำให้ผมเมารถเมื่อคืนนี้